ห้าตีว่ะ
อยู่หลังแรมแอร์
Ooh, care package on the way.
เนี่ย
I like the sound of that. I heard him.
โอ้โหมึงปิงขนาดนี้อย่าเล่นเถอะ
Oh, you damaged a wee beastie.
<laughs> หรือเฮ้ยหรือเขาปรับใหม่วะหรือว่า <laughs> หรือเขาปรับใหม่ <laughs> หรือเขาปรับใหม่
I think I may have been spotted.
โอ้ปรับอย่างนี้อย่าปรับเถอะ
Round three. Beginning ring countdown.
นั่นแหละอยู่หลังแรมแอร์นั่นแหละ
ได้เห็นแล้วเนี่ย
Over there. Tossing jump drive.
มันเป็นคุยละคุยละคุยละ
โอ้ย
คุยละคุยละคุยละ
Recharging my shield.
มึงไปเปลี่ยนเน็ตไปเถอะ
Shields recharging.
ไอเด็กเหี้ย
โอ้โห เกือบตาย
โบทัน
Down. Shields recharging. Enemy here. I'm down.
โอ้ยเหี้ยมึงโปรปะเนี่ย
And up. Singularity deployed. Reload.
โอ้โห